ปลูกเพิ่มค่ะ สิเบิดฝนแล้วค่ะพี่น้อง ก็ปลูกไปอีกอยู่ เดี๋ยวหดเอา น้องมาเฮ็ดให้แปนแปนค่ะพี่น้องบัดนี้ อันนี้ต้นบักเฟือง ต้นนั้นมหาชนกนะคะพี่น้อง ปีนี้บ่เป็นซ้ำ คาดว่าปีหน้าสิดกอยู่ อันนี้บักม่วงแก้วนะคะต้นนี้ ต้นนี้บักม่วง บักม่วงอีหยังล่ะคะ บักม่วงกินส้มนะคะ บักม่วงเบา ปีที่แล้วดกดกค่ะ ฝั่งทางนั้นเป็นบักม่วงมันค่ะ แล้วก็สะเดาแซ่บค่ะพี่น้อง